อีกครั้งนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก ห้าเก้า ครับรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวได้ทำการทดลองออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองออกรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมแล้วจะทำการทดลองออกรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้าย รางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสองหก ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสองหก ฟังอีกครั้งนะครับรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสองหก ครับรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง และรางวัลเลขท้ายสองตัว พร้อมด้วยรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายได้ทำการทดลองออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการทดลองออกสลากนะครับก็ถือว่าเป็นการคำนวณนะครับการคำนวณทางเชิงสถิตินะครับท่านใดชอบตัวเลขชุดไหนคู่ไหนนะครับก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับ ครับและเดี๋ยวตบท้ายครับพาทุกๆคนไป ตบท้ายกันที่การส่องเลข คิว อาร์ Code นะครับของ